ขึ้นเลยจ้าขึ้นเลยจ้า นู่นเลยครับนู่นเลยของเขาเลย
นั่นเปิดก่อนเลย
ฮัลโหล
พี่หมีอะ เราพูดให้ดีนะ พูดกับใครพี่เลนดีกว่ายุงกัดเต็มขาเลยอะ
ไ
ยุง
ก็เอาลงอีกก่อนเลย เดี๋ยวช่วย
ตั้งแต่หล่อแล้วหญิง
ให้ก็เดี๋ยวช่วยไง
เหรอ
มึงดิ เอาก่อนมึงดิ
สวัสดีครับ
ไปนะ
สวัสดีบ้านแดง
ดีเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันติดมานี่ตัวหนึ่งอะ
ไม่ได้หรอกไม่มีความสามารถหรอกปล่อยงั้นแหละ
เอาไป เฮ้ยแต่แต่ว่ามันเห็นมันมันเห็นได้ชัดจริงนะไหนลองเงยหน้าดิ เนี่ยเนี่ย
อะไรสวัสดีครับ
หัวไหล่ไง
สวัสดีบ้านแดงค่ำคืนวันศุกร์ วัน วันมีความสุขวันมีความสุขวันนี้วันมีความสุข
เมาเมาเมาอย่างเงี้ย
วันที่ทุกคนต้องปลดปล่อย
ไม่เมาไม่เมา
ไป กินข้าวนอกบ้าน นิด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 หน่อยหน่อย
กูคนเดียวหรือเปล่า
นิดนิดหน่อยนิดนิดหน่อยครับระหว่างรอพี่ๆเข้ามา
วันนี้เป็นวันศุกร์
ฟังผม ฟังผมฟังผมโม้ไปนิดนึง
ที่สิบหก สิบหกพค หกแปดค่ะ
ท่านใดที่โชคดีวันนี้พิมพ์มาหน่อยบอกว่าจะส่งให้พี่หมีกลมหนึ่งแบนหนึ่งอะไรเงี้ย
พี่หมีไม่เมาใช่ไหมคะวันนี้ไม่เมาไม่เมานะยังไม่ได้ค่ะ
ไม่เมาครับ คือวันศุกร์ไงเดี๋ยวนัดเพื่อนไปแล้วจองโต๊ะไปแล้ว
อ๋อ
จอง
ทุกวันศุกร์
จองโต๊ะ
พี่หมีจะมีความสุข
จองโต๊ะจะถือเก้าอี้ไป
อ่า
เราพี่เข้ามา
สวัสดีพี่ๆทั้ง
นี่บอกกระโปรงยาวไปผิดหวังเลย
สวัสดีอาจารย์หมีคะ
เดี๋ยว
กระโปรงยาวไป
กรรไกรมีกรรไกรไหม
จริงเหรอ
เนี่ยเขาบอกกระโปรงยาวไป
พี่โอนมาเดี๋ยวผมไปซื้อกรรไกรไหมแป๊บนึง
เนี่ยในบอสเนี่ยในบอสเนี่ย
พูดจริงเปล่า
เอานี่กระโปรงยาวไป
โอ
ไปดิ้โอ้ขึ้นหน่อย
กระโปรงยาวไปผิดหวังแป๊บนึงนะจริงเหรอ
บอกกระโปรงยาวไป
เหรอ
มันมันก็แหวกอยู่นะ ได้ค่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้วันศุกร์หน้าละกัน
อ่าสุกหน้าสุกหน้าใช่ใช่
วันนี้ทำให้พี่เขาผิดหวังแล้ว
ที่ไหนฝนตกบ้างครับวันนี้ ทักทายกันหน่อย
แต่ราคาตกนะ
ไม่เหลือครับแต่แต่เช้าแล้วครับ
พี่ออสพี่ออสค่ะ
<laughs> แต่เช้าแล้วครับ แต่เช้าแล้วระหว่างรอพี่ๆเข้ามา
บางราคาดูเลยด้วยโอเคป่ะ
ลุยเลยเหรอขอเสนอเลยแบบมั้งขอแบบตัวท็อปเลยวันนี้ได้ไหมล่ะไปที่รถดัมเลยได้ไหม
ใช่ ใช่เหรอ
อ่า ไปที่รถดัมเลยไหม ท็อปเราเลยใหม่สุดเข้ามา
อยู่ไหนคะจอดอยู่ไหน
ที่ล้างเลย ไปไหม มามาดูรถดัมดีกว่า
ไหนไหนพี่ลองไปคนเดียวดิไป
มาดูรถดัมมาดูรถดัม เปิดหัวที่รถดัมดีกว่า
ใครอ่ะคนคน
เฮ้ยไม่ไม่
ดัมสามคิวครับหกล้อ ฮีโน่ ปีหกสี่นะครับ วิ่งหลักหมื่นนะครับสามหมื่นกิโล อ่าสีฟ้า
โอ้คันนี้มาใหม่เลย
สวยๆมาใหม่เลย
โอ้ยสีตรงรุ่นด้วย
โอ้โหเนี่ยเปิดหัวด้วยเลย
เขียวชมพูค่ะ เป็นสีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
ผมดูผมผมผมดูเลขไมล์ให้ก่อนนะ
อันนี้เป็นสียูนิคอร์น สียูนิคอร์น
สามหมื่นหนึ่งพัน
สีที่คุ้น
กิโล
สีที่คุ้นเคย
อ่ะตากล้องดูไปที่เกียวโต้นะครับอ่า เปิดหัวเลยปีหกสี่ หก
สียูนิคอร์น
หกแสนห้าหมื่นห้าพันบาท หกแสนห้าหมื่นห้าพันบาทพี่ฟังไม่ผิดราคานะครับไม่ผิดราคา เกียวโต้นะครับสามหมื่นหนึ่งพันกิโลนะครับ
พี่ๆขอขายหน่อยเดี๋ยวรีบขายเดี๋ยวรีบไปแล้วครับพี่ๆสวัสดีครับ อย่างนี้พี่ๆคันนี้เนี่ยพี่เห็นแล้วพี่ต้องซื้อ ผมก็เหมือนกันไปเห็นผมก็ซื้อ
ใช่ครับ
นะครับสามหมื่นหนึ่งพันโลปีหกสี่
อ่ะ
นะครับรถสวยแบบ ถ้าเป็นดัมอะเราไม่เคยซื้อท่านี้ที่จะมันจะได้สวยแบบเรียบร้อยขนาดเนี้ย
คอกสูง
เนี่ยพวกเนี้ยแผงโครงแผงข้างข้อเครื่องอะไรเนี่ยมัน
ใช่ครับ
มันเรียบร้อยแบบ มันรถมาท่านี้เลยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยผมล้างอย่างเดียวยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
นี่ล้างสียังไม่ทำอะไรเลย
เออเนี่ยดูพื้นดิ คุณหมีเดี๋ยวว่างเอาตลับเมตรให้ทีแล้วอยากรู้เหมือนกัน
อ่ะแป๊บหนึ่ง
ดูพื้นเนี่ยพี่ๆดูพื้นนะครับพื้นเลี่ยมเลยนะ แล้วก็บอกดำใหญ่ นะครับผม คือไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ เกียวโต้ด้วยนะพี่ๆน่าจะรู้อยู่แล้วปีหกสี่ เกียวโต้แท้โรงงานนะ super rare นะผมบอกได้เลย แล้วแรงดีด้วยขับเขิบดี
ที่พี่เขาหาเกียร์ออโต้เนี่ย
มีป่ะก็ไม่รู้นะ
ไม่ทุกทีถามทุกไลฟ์เลยเพราะเนี่ยมีแล้ว
โอ้ของดีนะพี่คันนี้ต้องบอกเลยว่าของดีสามหมื่นกิโลเท่านั้นเลยนะ
สมูทเตอร์เป็นไงอ่ะถ้าช้า
สมูทเตอร์ก็ไปแล้วไงไปแล้วไง นะครับ นี่แล้วทำท่อข้างด้วยนะ ท่อข้างเนี่ยรถดำเขานิยมครับเพราะว่าหนึ่งเขาอาจจะชอบสวยงามแต่ว่ามันมีประโยชน์ด้วยเพราะว่ารถดำเวลาถอยลงดินอ่ะถ้าท่อเดิมอ่ะมันจะชอบปักกับ ดินอ่ะ ปักกับกองดินอ่ะพออยู่ข้างๆแล้วมันไม่เป็นไรครับส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับคุณหมีแจ้งหน่อย
เมตรเจ็ดสิบห้า
อ่า
กว้างเมตรเจ็ดสิบห้าวัดใน
อ่า
แล้วก็สามเมตรวัดใน
โอเคสามเมตรกว้างเมตรเจ็ดห้าวัดเสาเลยนะ
อ่าวัดเสาหรือคอกเมตรสิบ
อ่าสูงจากพื้น กระบะขึ้นไปหนึ่งเมตรสิบเซนนะครับคันนี้หกแสนห้าหมื่นห้าพันบาทจัดไฟแนนซ์ก่อนเลยหกแสนเบื้องต้นดาวห้าหมื่นห้านะครับประกันสามหมื่นจัดโอนอะไรนิดหน่อยก็แสนนึงอ่ะกลมๆออกรถ
ค่ะ
ขับรถกลับบ้านได้เลยเดี๋ยวลองคันตาให้ดูกันอ่ะ นี่
อุ้ย ขาดำไป ใช่ปะ
ไม่มี ใช่เหรอ โดนล้อหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
อ๋อโดนน้ำเหรอ
คนเขม่า
อ๋อโดนเขม่าวทีเขาบอก ลองดูจ้าลองดูพี่ๆไม่ขายนานนะครับขายแป๊บเดียวเดี๋ยวไปแล้วเครื่องร้อยห้าสิบแรง นะครับ ลองดูนะครับป้ายแดงมือเดียวภาษีปีหน้าเลยนะครับหกเก้า ลูกค้าต่อแล้วนะครับมันจดรอดเดือนหกนะครับลูกค้าต่อเรียบร้อย สวยงาม ลูกค้าทำสวนทุเรียนอยู่ระยองนะครับใครดูคลิปซื้อผมก็จะเห็นว่า อ่าไปซื้อที่ไหนมาอะไรเงี้ยนะครับอ่า อ้าวเดี๋ยวมอบหน้าที่ให้น้องแหม่มก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมน้องแหม่มแต่งตัวนานต้องให้ออกกล้องนานหน่อย
ไม่ได้นานเลย
ไม่พี่เขาผิดหวังด้วยนะ
ทางบ้านพิมพ์เข้ามา รบกวนให้น้องแหม่มก้มดูล้อดีครับไป กล้องไปมุมมุมต้องได้ด้วย อ่า
ไม่เขาเขาเขาพิมพ์มาบอกว่ากระโปรงยาวไปนะ
อ่าไม่ต้องงานไม่ต้องงาน
เดี๋ยวนะคะ
เรามีอะไรขายแล้วต้องขาย
อ่า มองไม่เห็นนะพี่ปีอะไรอ่ะ
รถคันนี้เกียวโต้แต่โบคู่
<laughs> ขำๆนะคะขำๆ
ถามพี่พี่คิดมากไปไปข้างหน้าดีกว่าไปใครจะพูดกับใครเอาเลสกับพี่แหม่มหรือไง
เดี๋ยวไปเองก็ได้ ได้ครับ
ไป
ไปครับพี่ไป
เฮ้ยแย่งกันนะด้วยเคนเตอร์เคนเตอร์
เออมานี่มานี่มานี่
เฮ้ยเคนเตอร์โอ้เปิดหัวเปิดหัวเปิดหัว
เอามาขายแคนเตอร์ให้ขายแคนเตอร์ให้ไม่เอาแม่มามามาเดี๋ยวขายให้เลย
มา หืม กลิ่นน้ำมันฮึบเลยอะ
อ่ามามามาพี่พี่นี่ของใหม่ของใหม่
แสนกว่าบาท
เอาไปเอาไปแสนห้าพอ
โอ้โห
แสนห้าห้าโอ้มีลิฟต์ด้วยนะ
อ่าเอาไปแสนห้าพอนะครับ
โอ้นี่เนี่ย
เจ้าของขายเองเลยนะ
อย่างนี้พี่พี่ เหมาะกับอะไร อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไล่สเปคก่อนนะคันนี้นะคันนี้จดทะเบียนปีห้าแปดนะแต่รถตัวจริงเนี่ยปีห้าหนึ่ง
อ๋อ
อ่าห้าหนึ่งนี่ถามว่าเก่าไหมนี่คือรุ่นสุดท้ายแล้ว ไม่มีแล้วห้าหนึ่งนี่คือปีสุดท้ายของรุ่นนี้จะมีเป็นโลโก้เขียนว่าฟูโซแบบนี้แล้วแล้วก็เป็นการ์ดแคนเตอร์แล้วอันนี้เนี่ยสีเนี่ยเดิมกิ๊บเลยนะ เดิมแบบเดิมสนิทเลยนะครับรถสภาพมีลิฟต์ท้ายใช้งานได้กระทะผ่าสี่วงใช่ไหมน้องแมม
ใช่ค่ะ
เครื่องนี่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณหมีเครื่อง
ล็อกเหรอคะล็อกเหรอ
สี่ เอ็ม สี่สิบ Turbo นะครับ สองพันแปด นะครับถ้าถามว่าทนไหมท่านต้องรู้จัก Strada สองพันแปด แน่นอนนะครับ สี่ เอ็ม สี่สิบ Turbo รุ่นนี้ทนอึดแรง นะครับมีดีพอที่จะให้ซื้อได้ในราคาแบบแสนห้า
อุ้ยมีลิฟต์ด้วย
ป้ายเล็กมันติดเวลาภาษีไม่ขาดนะจ๊ะ
อ๋อ
เออนี่ลิฟต์ใช้ได้ปกตินะครับ
มีลิฟต์ท้ายด้วย
อยากได้หัวคัสซี ก็เอาไปอย่างนี้ นะครับอยากได้พร้อมตู้ก็เอาไปแบบนี้เลย
เอาไปแบบนี้เลย
ไม่เอาจักรยานมาไว้ข้างๆครับพี่ต้น
ฮะ
เขาบอกไม่เอาจักรยานมาไว้ข้าง
เขาชื่อพัชรีพัฒน์ค่ะ
คืออะไร
จักรยานพ่อเขาบอกไม่เอาจักรยานมาไว้ข้างๆครับพี่ต้น
ทำไมอ่ะ ผมไม่แน่ใจเลยใครแล้ว
อืม
เอาจักรยานทำไมพี่ขายรถก่อนจักรยานไม่ขาย
ปั่นจักรยานหรือเปล่า
ฮะ
กลุ่ม
ปั่นจักรยาน
เหรอไม่รู้เลย นะครับ
สวยใช่
พี่ต้องแสดงตัวแล้วคันนี้นี่เป็นไงเครื่อง
ฟังเสียงเครื่อง
นี่นี่เมื่อกี้ยังไม่ทันสตาร์ทเลยนะเปิดประตูแม่งติดเลยนะพี่พี่มันเครื่องดีจัด
โอ้โห
เครื่องดีครับ เครื่องดีจริง
ใส่โดนฉีดฉีดฉีดน้ำฉีดน้ำยาข้าวนะ
ของ แหนบหน้าแหนบหลังเพลาลอยนะคุณหมีรถห้างนะ
หากันนะ ใช่
อืม
อ่าดูดูเพลานะ
หรือท่านจะไปต่อเป็นเทรลเลอร์ก็แล้วแต่นะ
เออ รถดูดรถฉีดยา
อ่าฉีดยา
นี่นี่มาดูเดิมไม่เดิมตากล้องรบกวน มามานี่ให้ดู เป็นไง นี่ เป็นไงฉลากยางแล้วดูลายเบาะฮะ เป็นไง ของดี ถ้าพี่พี่ไม่ซื้อผมก็ต้องทำเสียงแบบนักคอมที่ในหนังอะของดีๆทั้งนั้นพามาให้ไม่เอา <laughs> ดีจริงดีจริงพี่แสนห้าหมื่นห้าพันเหรอ
ใช่ค่ะ
ห้าห้า
อย่านะอย่าให้เก็บงานนะ
เดี๋ยวก็มีเสียงของดี เห็นไหม
<laughs> ของปลอมมีเยอะแล้วอ่ะ
พี่เฮียเก็บไว้ไง
ไม่ไม่สิบห้าห้าเนี่ยพี่ อย่างนี้ครับหาแสนกว่าบาทเนาะคุณหมีเนาะ
ใช่ครับ
มันมันมันควรซื้ออย่างยิ่งนะเพราะว่ารถแสนกว่าบาทก็ไม่ใช่จะมีสภาพ
อย่างนี้
ได้ท่านี้ด้วยด้วยซ้ำนะผมบอก
พี่บอสเขาบอกหันกล้องไปทางพี่ผู้หญิงบ้างครับ
ใครใคร
พี่บอสพี่บอส
อ่ะไป
ลงทุนน้อยๆ
ตัวหนุ่ม
ใช้งานคุ้มๆ
นี่เลย อ่าพี่ฟังเสียงผมอย่างเดียวดูหน้าแม่มไป
ใช่
อ่า
เอามา
<laughs>
อ่า
ดูรถเลยทีนี้
ตัว
ฮะ
มาดูรถเลย
ไม่เป็นไรขอให้มีคนดูดูรถดูอะไรเราไม่สนนะนะ
ดู ดูควบคู่กันไปค่ะดูควบคู่กันไปอ่า
เราเอายอดอย่างเดียวเดี๋ยวเราขอสปอนเซอร์แล้วเอ้ย แหม่มขายขายให้เฮียเขาหน่อยได้วะ
โอ
นี่นี่นี่คันนี้ของแก้เนี่ย ไซเคิลไฮเนี่ย
อ่ะ
เขาก็สปอนเซอร์นานที่หายเลย
อันนี้เป็นผ้ายางสปอนเซอร์เต็นท์เราเองค่ะเป็นสปอนเซอร์เรามาห้าปีแล้ว
บริษัทอะไรนะเจม
ไปแค่หา
ไซเคิลไฮอ่าพิมพ์เข้าไปใน
ไซเคิลไฮ นะคะ
Facebook ได้เลยนะครับไซเคิลไฮอยู่แถวแถวมหาชัยมั้งนะครับ ใครจะสั่งผ้ายางนะใครที่รักลูกรักเมียนะทำเป็นชื่อเมียรักเมียที่สุดในโลกอะไรเขาทำให้ได้เลยนะ
สลักหน้าเมียได้ด้วยโอ้
หนึ่งคู่เขาก็ทำให้นะสกรีนออกแบบเองได้ตามโลโก้
อืม
นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้แกทำขายนี่เป็นโลโก้บริษัทแกแล้วว่าเต็นท์รถทั่วไปก็จะทำก็ได้เลยนะครับแต่เต็นท์รถน่าจะทำหมดแล้วที่ดูผมเนี่ยนะครับตอนแรกเห็นไม่ทำกันหลังๆทำหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าให้เครดิตแล้วมั่งหรือเปล่า
ใช่
แต่เฮียเขาเนี่ยเขาสปอนเซอร์เรามาตั้งแต่ช่องเปิดวันแรกๆอ่ะ
ตั้งแต่ปีหกสาม
จนวันเนี้ย เออจนวันเนี้ยแล้วเราก็ไม่ค่อยพูดด้วยนะ ปีหนึ่งเราก็พูดสองสามทีพอเราจะสั่งผ้ายางทีเราก็เราก็พูดไง
ไม่เมื่อก่อนนะเราพูดบ่อยกว่านี้เราพูดทุกคลิปค่ะหลังๆอะพอเราดังแล้วเราไม่ค่อยพูด
อ๋อเหรอ เออ พอพอเฮียเขาเห็นเราพูดปุ๊บเขาก็เริ่มตกใจแล้วอ๋อไอสัตว์พวกนี้สั่ง <laughs> ถ้าถ้าเราจะสั่งปุ๊บเราจะเริ่มพูดแล้วว่าบริษัทนี้เฮียแต่ไม่ต้องกลัวนะเฮียเพิ่งมาส่งยังไม่หมดนะครับยังมีอีกเยอะเรายังไม่สั่งนะครับเอาไปนะครับก็อย่างคันนี้คันนี้ติดจองแล้วคันนี้รอรอโอนแล้วนะครับรอโอนแล้วรอโอนแล้ว
ใช่ มา ติดจองแล้วรอโอนค่ะรอโอน
สไลด์ยังอยู่นะครับมีคนสนใจวันนั้นที่วันอังคารที่เราเล่นไลฟ์เนี่ยมีคนสนใจหนึ่งล้าน อ่าพี่เกมสไลด์ออนหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทครับผม
ขายเลย
สงวนราคาที่ราคานี้แต่เงินสดเล้าๆมาได้นะ ช่วงนี้ต้องการใช้เงินเป็นจำนวนมากครับ
เงินสดลดให้
ช่วงนี้ต้องต้องการใช้เงินเป็นจำนวนมากครับหนึ่งไฟแนนซ์ช้าครับผมสองผมใช้เงินเยอะครับผม
ไฟแนนซ์จ้ะ
ป้ายเล็กไม่ติดเวลาอันนี้เป็น
ขายออกอยู่โอ๊ย
ไม่ออกเด็ <laughs> ออกก็ไปแล้วเนี่ย นี่เป็น limited พอสมควรนะ rare item พอสมควรนะเพราะว่าเป็นลายน้องแหม่มนะอธิบายที
เป็นป้ายเล็กค่ะเป็นป้ายเล็ก
อ่า ส่วนใหญ่จะเป็นป้ายใหญ่
บนท้องถนนมีแต่ป้ายใหญ่ทั้งนั้นเลย
คันนี้เป็นป้ายเล็ก
ใช่
ก็จริงแต่ว่าจดเป็นรถบรรทุกรถยนต์
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะ
จดลงเล่มเรียบร้อยแล้ว
อ่าหมายความว่าเป็นรถสไลด์ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ถาดยาวห้าเมตรสิบกว้างสองเมตรนิดๆก็คือขึ้นไล่รถทั่วไปรถสี่ล้อรถเก๋งรถตู้อาพาธจักรยานมอไซค์ฮอนด้าอะไรที่ตลกเขาเล่นกันอะไรเงี้ย
ได้หมดเลย
ได้หมดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสี่ล้อเนี่ยก็ขึ้นได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นหกล้อยาวๆเนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันก็จะหมิ่นๆไปเพราะน้ำหนักข้างบนมันจะหนักไป
อ๋อ
แต่ถามว่าวิ่งได้ไหมแล้วแต่ใจพี่ กระบะเขายังทุกหกล้อกันเลย
ใช่
เออกระบะวีโก้
เห็นบนท้องถนนเขายังบรรทุกเลย
เออกระบะเขายังบรรทุกกันเลยไอ้นี่มันสี่ล้อทำไมมันบรรทุกไม่ได้นะครับอ่ะก็ลองดู
ใช่
ใครจัดไฟแนนซ์ก็เบื้องต้นก็ดาวได้ จัดได้แปดแสนถึงเก้าแสนบาทถึงหนึ่งล้านบาทอยู่ที่เครดิตแล้วกันนะครับเครดิตท่านดีก็ฮะ หนึ่งหนึ่งแปดนะ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทค่ะ
อ่าราคานี้เลย
หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทราคานี้เลย
คุ้มหัวคัสซีล้านหนึ่งต่อถาดยังไงก็สี่ห้าแสนนะครับรถวิ่งแปดหมื่นโลปีหกห้า
ใช่
นะครับรถวิ่งแปดหมื่นโลปีหกห้าล้อเซ็ตแล้วช่วงล่างเซ็ตแล้วทุกอย่างทำให้พร้อมใช้ได้เลยถาดกองพื้นนะครับวินไฟฟ้าใช้ได้ นะครับถาดสแตนเลสด้วยนะใบเนี้ย นี่ถาดเป็นสแตนเลสนะ ไม่ค่อย ก็ส่วนใหญ่จะทำเป็นพื้นเหล็กกัน อันนี้เป็นสแตนเลสก็ในมุมผมดีกว่าแล้วกัน
ทนแหละ
ในมุมผมดีกว่าแล้วกันนะครับก็ลองดูนะครับเผื่อได้หาใช้กันอ่ะไปคันไหนต่อเลส
ทน
ไป
วันนี้ให้พ่อเปิดก่อนเลนจะปิดใช่ไหม
อะไรครับ
รถที่ขายยังบอก
ฮะ ขายแล้วครับวันนี้เราแยกล้อขายไปแล้วนะครับ
ขายแล้วครับ แยกหัวแยกล้อครับ
อ่า ล้อเล่นพี่ผมขายไปแล้วเดี๋ยวเจ้าของเห็นเป็นลมอีก พี่โอพี่โอ
เดี๋ยว
ฮะ เขาจะซื้ออีกสองคันด้วยเขาบอกต้นมีเปล่า
ล้านหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เขาบอกต้นมีเปล่าอ่ะ
พี่ขอบคุณพี่โอจากบริษัท บี เค วาย ด้วยนะคะนะ
เน่ไงสปอนเซอร์เข้าแล้วครับ
สปอนเซอร์เขาพี่โอ
รับถ่ายหนังรับอุปกรณ์เช่าอุปกรณ์ถ่ายหนังแหลกเหลิกอะไรนะครับพี่โอยังไงเดี๋ยวรบกวนด้วย
ใช่ รับ ติดต่อหนูมาด้วยค่ะ
ครับรบกวนค่าโฆษณาเนี่ยครับ
สัญญาเลยไหม
ความสัญญา
เออนะครับ
พี่โอเขาซื้อเราไปสามคันแล้วค่ะ
ใช่เดี๋ยวจะเอาอีกหลายคันนะครับเขาบอกว่าต้นเนี่ยคุยง่ายบริการดีนะครับ อ้าวมา หน้าเงา
หน้าเงาจริงๆเลขทะเบียนนี้คุ้นตามากเลย
โอ้ยคุ้นตาอยู่แล้วจอดตั้งปีกว่าไม่คุ้นทำได้ไงอ่ะ นะครับไม่
จอดตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะคะ
<laughs> เราบูลลี่หมดครับเราไม่สนนะรถเพื่อนรถเรารถตัวเองเรารับหมดครับ
อ่า อันนี้รถปู่
ราคาเป็นไง
สี่แสนสองหมื่นห้าพันบาทค่ะลดไหมพี่ลดเลยดีกว่า
โหไม่กล้าดิ
ลดเถอะจะได้ขายได้
โอ้ยพวกด่าระบบไอ้นี่เลยนะด่าบ้านเบิ้ลพังเลยนะช่วงเนี้ย
เดี๋ยวเราไปเถียงกันหลังบ้าน
แต่คันนี้เขาทำมาจบเลยนะ
เหรอ จบไหม
เนี่ย มันมีท่อหน้าเงา
ทำมาเยี่ยมเลยฮะ เก็บไว้ใช้ดีกว่า
สี่แสนสองหมื่นห้าพันบาทลดได้ไหมคะปู่
สี่แสนไป
สี่แสนไปเลยนะคะไปเลย
อ่า แต่ท่านต้องบอกว่า ต้นพูดนะ
ถ้าบอกว่ามาซื้อหน้าร้านแล้วแบบมาเดินดุ่มๆไม่ได้นะต้องบอกว่าราคานี้ผมได้ยินเสียต้นพูด
อ่า หมีโดนเลยนะหมีโดนเต็มระบบเลยนะ เซลล์นี่ ลื้อเลยนะเละเทะเลยนะช่วงเนี้ย
โดนด่าทั้ง
อ่านะครับ
ยกเซตนะ
บอกรถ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 เดี๋ยวบอก
อ่าสี่แสนไง
สี่แสนค่ะ สี่แสนเอาไปเลย
คุยง่ายอยู่แล้วผมมาเลยมีใครจะจองในไลฟ์ไหมมีใครจะจองในไลฟ์เดี๋ยวจัดราคาพิเศษทุกคันขอแค่ท่านบอกว่าผมสนใจจะจองเลยเดี๋ยวราคาเดี๋ยวเนี่ยเปิดเผยให้ทุกคนรู้เลยไม่ต้องแบบว่าพี่ส่วนตัวกับผมเลยพี่แค่บอกว่าอยากจะจองคันไหนเดี๋ยวผมลุยในนี้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นรถพ่อผมผมโทรให้เดี๋ยวนี้เลย อ่าจะได้รู้เลยว่าเท่าไหร่ได้เสียในนี้เลยนะครับเปิดเผยทุกคนนะครับสี่แสนบาทแล้วตอนนี้นะครับมีใครให้น้อยกว่านี้ไหม
มีไหมคะ
มีนี้น้อยกว่านี้ไหม
มีไหมคะ
ไม่มีไม่มีผ่านก่อน <laughs> ไม่มีผ่านก่อนไป
สวัสดีค่ะพี่ต้นสุดหล่อพี่ต้นใจด
สวัสดีครับ
ี
ใครอ่ะ
โหพวกกันเอง
โอ้พูดเหมือนจ้างเลยอ่ะอ๋อพวกกันเหรออ๋อพวกกันพวกกันพวกกัน
เอาคนอื่นมาชมได้ไหมบางโอ๊ต
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวบอกสนใจรถหกล้อสไลด์
โอ้ตายเลย <laughs>
เอฟ ซี ครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
ก็อดอินเตอร์คาร์
โอ้สวัสดีน้องสวัสดี
เอฟ ซี เขาเยอะเนาะ
อินเตอร์คาร์นี่รถดีนะสี่ล้อไปดูกันได้อย่างนี้ขายรถเหมือนกันครับแต่ว่า ชอบคนไหนซื้อตรงนั้นนะครับถ้าตรงนั้นไม่มีมาซื้อตรงนี้ถ้าตรงนี้ไม่มีก็แวะไปดูตรงโน้น
อ่า อ่า ค่ะ
นะครับ เต็นท์ที่มาตรฐานผมเชียร์หมดผมจะไม่เชียร์อยู่เต็นท์ที่แบบ
เอ็นแอลอาร์ เกียร์ออโต้นี่ราคาเท่าไหร่คะ
แปดแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับแต่อย่าเพิ่งดีใจไปผมขายแล้ว
ไปแล้ว
อ่า เป็นไง ติดจองติดจองติดจอง
ติดจอง
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยโล
ตอนนี้ติดจองค่ะพี่สราวุธ
เนี่ย ตอนนี้ติดจองครับซื้อสดไหมพี่ซื้อสดผมพร้อมบิดเลยนะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นฮะ อุ้ยอย่างน้อยก็ได้แปดแสนก่อนแหละ <laughs> อ้าวมาพี่พี่คันนี้ปีห้าอะไรน้องแหม่มอ่านหน่อย
คันนี้เสร็จพาพี่เขาดูหกล้อสไลด์
อ่าได้ได้ได้
คันนี้ปีห้าสี่ค่ะ
ไม่มีหกล้อสไลด์มีแต่สี่ล้อ
ปีห้าสี่ คัน
พี่ดูคันสี่ล้อคันนั้นไหมเดี๋ยวจะเอากุญแจสตาร์ทให้ดูยกหัวให้ดู ถ้าเกิดพี่บอกว่าสนใจมากกว่านั้นเดี๋ยวสไลด์โชว์ด้วยอ่า
เฮ้ยสไลด์โชว์เลยเหรอ
นี่ไง
ไม่หมายถึงเอารถสไลด์ดิ เอาแล้วพี่พี่เริ่มใหม่อะ
<laughs>
ไม่พี่อยากดูสไลด์เมื่อกี้นะคันนี้เป็นสี่ล้อนะครับ
ใช่ไหมใช่ไหมพี่พี่ลองอ่านอ่านคอมเมนต์ให้หน่อยถ้าพี่เขาสนใจคันนั้นเดี๋ยววนให้ดูแป๊บเดียวไม่เป็นไรอยู่ใกล้ๆพอดีมา
น่าจะใช่แหละ ใช่ใช่
ตากล้องมา
รถสไลด์หน่อย
มามาพี่ดูก่อนดูก่อนอย่าเพิ่งไอ้นี่ อย่าเพิ่งรังเกียจกันนะครับมาดูก่อนมาดูก่อนนะครับมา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 อ่า
พี่ท่านใดไม่สะดวกดูในไลฟ์นะครับสนใจคันไหนทักบ้านเขียวมาได้นะครับส่งรูปให้นะ
หมีหมีขอกุญแจสไลด์หน่อยหมี อ่าขอกุญแจหน่อยขอกุญแจหน่อย แจหน่อยเอามาวนให้ดูนี่สีเทาอะไรเลนอย่างนี้เรียกสีเทาอะไร
ลัมโบ
แลมโบอีกแล้ว
อ้าวทาลัมโบ
ไอ้ไม่ใช่มั้งฟอร์จูเนอร์ก็มีสีเนี้ย
ใช่เหรอ ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ทาลัมโบ
เหรอ
อ้าวก็เรียกมันดูเท่กว่าไง
ทำไมเทาแลมโบเขาไม่เรียกว่าขาวฟอร์จูเนอร์บ้างอ่ะ
ไม่รู้ก็ขาวมันก็ตรงไหนมันก็มีไง
อ๋อแต่แลมโบมีสีเดียวเหรอ
ก็มีหลายสีนะแต่ว่าเฮ้ยช่างมันเถอะเอาว่ามันดูเท่เอาเวลาเรียก
อ่า สีเทา X-Max ได้ไหมถ้าเทาแบบนี้นะ อ่าไม่ใช่อีก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาสีเนี้ยแหละพี่พี่มันไม่
สีเทา
สีอะไรก็ไม่รู้อะเทาๆแบบ
ออก grey metallic
เอา
เทามุกมุกทองทองอ่าเทามุกทองทองนะครับ
หน่อยอ่ะ อ่า
ไม่ใช่เทาลัมโบสวยกว่า
อ่าสวยอ่ามันต้องงั้นมานี่ดู นี่ดูมันเวลาออกแสงมันจะเป็นมุกทองทองแบบไอ้นี่เลยนะครับพี่พี่
ใช่ เขาแลมโบช่างสีเขาเรียกกันสีรองพื้น
ก็วิ่งแปดหมื่นโลเองคันนี้
อ่านี่มาแล้วมาอยู่กับผมก็ไม่ได้ใช้ด้วยโอ้โหดูไฟพี่พี่เป็นไง
วิบวับเลยนะ
อ้าวเปิดไอ้นั่นได้อีก
แม่มันต้องเปิดอย่างเงี้ยแหละเพราะรถสไลด์เขาวิ่งกลางคืนไงไม่ติดเวลา
อ่านี่ดูทุกอย่าง มาดูเลยครับไฟทงไฟท้ายวิ่งนี่ไฟเรียงรีออนข้างใต้มีนะ
สีฟ้า
อันนี้นี่อันนี้นี่เปลืองไฟเหมือนกันนะค่าไฟกินนะดูเนี่ย ไฟเยอะดูมีนะ
เอาเท่ไง
อ่าทุกอย่างครบนะครับไม่ต้องกลัว เดี๋ยวมาดูเลขไมล์หน่อยดูเลขไมล์ อ่ามาดูเลขไมล์หน่อย เลขไมล์นะครับ
แล้วก็เปลี่ยวห้าใช่ไหม
ปีหกห้าครับ แปดหมื่นโล นะครับ เดิมสนิทกระจกไฟฟ้านะครับสวยกิฟ นะครับต้องใช้คำว่าสวยกิฟไซลงไซเลนมีนะครับแต่หาที่เปิดไม่เจอยังไม่ได้ต่อด้วย
ตั้งแต่มาอยู่กับเรายังไม่ได้วิ่งไงสักงาน
ไม่ได้วิ่งครับไม่วิ่งไปไหนเลยนะครับนี่ดู
ซื้อมานะครับ
นี่ใส่ไฟ รับงานได้เลยวันนี้นะครับซื้อคันนี้ไปรับตังเลยแล้วกันพูด
ดับ
ฮะ
เจ๊งอะดิ
ดี เจ ไอ ล้วน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยกล้องพังแล้ว
อ้าว
โอ้โหแล้วคนกำลังเยอะด้วยมั้งน่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
คนละคน
ไหมอ่ะ
เดินหน้าก่อน
อ่าอ่าเดินหน้าเดินหน้า อ่านี่ นี่เห็นไหมพี่พี่ระบบ control unit นี่เป็นไงพูดซะไฮโซไหม
มาแล้วเมื่อกี้หลุดไป
อ่านี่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  อ่านี่ไง วันนี้เราบริการเต็มที่สำหรับท่านที่สนใจ นะครับท่านที่สนใจ มีคนถามไหมอ่านคอมเมนต์ให้ด้วยนะตะกล้องอ่าพิธีกร
ได้ครับได้ครับ ภาพหลุดเมื่อกี้มาแล้วนะครับพี่พี่เมื่อกี้
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กล้องมีปัญหานิดหน่อยครับ
นะครับ ทำไรวะเหม จะนี่เหรอ อ่าเปิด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 อ่าได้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 หน่อยหน่อยหน่อย เปิดยัง ยังเนี่ย ไม่ได้ใช้นานนะลืมอ๋ออ๋อใช่เว้ย อ่านี่กดสตาร์ท แล้วก็ลง อ่านี่ครับ แหม
ถาดนี่ยาวเท่าไหร่ห้าเมตรสิบ
ครับผมประมาณห้าเมตรสิบเซนครับ ดึงเบรกมือยัง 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 อ่าเอาแค่ตรงนี้นะพี่มันมันมันสุดครับมัน มันมันมันจริงๆมันได้ถึงเรียบกับพื้นเลย
แต่ว่ามันติดรถเรา
แต่ว่ามันเดี๋ยวลองดูก่อน
ติดนะ
นั่นน่ะมันลงแล้วล่ะอ่าเนี่ย
สุดแล้วสุดแล้ว
อ่าเดี๋ยวดูครับ
ไฟใต้ท้องอะไรครบหมดแล้ว
อ่ามาตะกล้องเชิญเลย
จัดทรงให้เรียบร้อย
เออท่อตันเลน นะครับเรียบร้อย
อ่ะอ่ะแถมแถม
อ่าตัวลงตัวรัดเรียบร้อยนะครับ
ครบหมดอ่ะ พี่ล้อหมุนไม่เป็นเงินอ่ะ
อ่า ฝาเนี่ยไว้เราชาร์จแบตชาร์จอะไรครับ
นั่นแหละก็อ้าไปก่อนไป
เอาออกไว้นะครับ
เอารถจอดมันก็นานๆทีก็ชาร์จทีนึง
เอาออกไว้เลยก็ได้นะ หนี เอาเลนไปพาพี่ดูหน่อย
เอาไปพี่พี่พาผมพาไปดูคนอื่นต่อแล้วกันนะครับใครที่ดูรถสไลด์สนใจนะครับทางบ้านเขียวมาได้นะครับ
ไว้หน้ารถ
พี่เจมส์ข้ามได้วะฝั่งนี้มา พาไปดูคันข้างหน้าดีกว่าครับพี่พี่
เนี่ยเอาเลนเดี๋ยวให้เอาเลนยืนตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมสไลด์ขึ้นไป
เฮ้ยไม่เอาดิ
ทำไมอ่ะ
กลัวดิ
ไม่ได้ลองลองดู
ล้มเนี่ย
แม่ไปไหนอ่ะ
เออไม่เอานะแม่มา
แม่ไปไหน แม่ไปไหนแม่ไปไหนอ๋อ อ้าวไปไปด้วยกันไหม
เอาไปดิไป
ไม่ไปดีกว่า
เออไม่ไปเหมือนกัน
<laughs> เอาพี่ๆเดี๋ยว เก็บขึ้นนะครับเก็บขึ้นเก็บขึ้นนะครับอ่านี่ ระบบ ใช้ได้ปกตินะครับ เรา เราทดลองกับรถเราแล้วนะครับ นี่ครับ ใช้ได้ปกตินะครับทุกอย่างใช้ได้ครบ
ก็ test ให้เลยใครที่หารถสไลด์ ได้เลยนะพี่
ใช้ได้เลยปกติเลยนะครับเนี่ย งานถ่านลงถ่านอะไรเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บเสร็จกด stop ปิดสวิตช์โอเคเรียบร้อยเอาเกียร์ฝากลง อ้าวไปพี่ๆเดี๋ยวอาเม ฝากนิดทีไปเดี๋ยวพาไปดูรถคันอื่นต่อพี่ๆเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับไป มาเดี๋ยวพาดูหกล้อหน่อยคันหนึ่งเอาเลย
เฮ้ยเห็นมี เอ็น อาร์ อะไรเข้าใหม่หกหมื่นโลได้ไหม
เอออยู่ข้างหลังเดี๋ยวดูคันนี้ก่อนดูดูข้อก่อน
ซื้อ ตอนอยู่ที่เอ่อสมุทรสาครอ่ะที่ซื้อมิตซูพี่จำได้ไหม
อ๋อจำได้ร้านวัสดุก่อสร้าง
ไม่ไม่อยู่แล้วพี่กล่อง กล่องรวมแล้วติดติดดับดับติดติดดับดับ
เจ๊งอ่ะ
โทรศัพท์เลย